กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nuetae Channel นะวันนี้อยู่เกม Honkai Star Rail นะครับในคลิปโอนี้ครับผมจะเปิดกาชาครับตู้ Jing Yuan ครับท่านนายพลของเรา ก็มาวันแรกเลยนะครับท่านนายพลนะครับเป็น patch 1.0 นะครับ part ที่2นะต่อจากเซเล่นะครับเป็น damage สายฟ้านะครับ โจมตีเป็นกลุ่ม AOE นะบอกเลยว่าเป็น DPS ที่แรงมากๆนะครับ ใครเปิด Jing Yuan มาก็จะเล่นสบายขึ้นใน Forgotten Hall นะ แล้วก็ตัวสีดาวนะครับในตู้นะเก่งหมดเลยนะครับซูชาง7มีนานะครับแล้วก็ชิงหยุนนะครับเก่งหมดเลยทุกตัวนะเอาละวันนี้เราก็มีเพชรอยู่ประมาณ 20,000 นะครับแล้วก็ตั๋วทองอยู่ประมาณ28ใบ ยังไงขอให้ท่านนายพลมาหาผม10 roll แรกเลยได้ไหมนะครับจะได้เปิด light cone ต่อนะเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับ ก่อนเปิดนะครับก็ฝากร้านเติมเกมนึงครับ The Hunt Shop ครับเติมถูกเติมเองครับเติมกับ The Hunt Shop ได้เลยนะติดต่อสอบถามทาง Line แอดเลยนะครับตอบแชทไวมากแล้วก็เติมไวมากๆเลยนะ ไปลุยเลยละกันพร้อมครับ warp 10 ครั้งแรกลุยฮะ ฮึบ10 roll แรกฮะ ขอ4ดาวเยอะๆแล้วก็ทองด้วยได้ไหม ม่วงนะครับผม10 roll แรก โอ้7มีนา7มีนามานะครับ อยากได้ซูชางด้วยนะครับจริงๆเอาละครับ10 roll ผ่านไปนะฮะ ต่อไปครับ roll ที่20ทุกคน ท่านนายพลครับมาหา Nuetae Channel หน่อยนะฮะท่านนายพล ไปครับ ฮึช แม่ยังม่วงอยู่ <laughs> ขอซูชางได้ไหมซูชาง สวยซูชาง มาละได้เป้าเดี่ยว physical แล้วนะครับซูชางนี่ถ้า E1 ก็โอเคนะ เอาละ20 roll ผ่านไปต่อไปครับเข้า roll ที่30แล้ว ได้กลิ่นอะทุกคนสีทองมันมาแล้วแสงสีทองวาบๆมาแล้วครับท่าน Jing Yuan มาพร้อมเทพสายฟ้าเหอะครับท่าน ฮึบไปครับ ชึบ ตัวที่30ทุกคน โอ้ยังม่วงอยู่นะฮะ ไม่เป็นไรอย่าหลุดเลทก็พอนะครับ ขอ Jing Yuan บ้างดิ สวยครับ ของผม Jing Yuan E2 แล้ว โอ้ย4ดาวตัวเดียวนะเอาละครับทุกคน30 โลผ่านไปแล้ว <laughs> เอาละต่อนะครับโลที่40ครับท่าน Jing Yuan มาหน่อยนะครับนะตรง rate ด้วยนะสาธุจุ๊บจุ๊บฮึบ ไปครับ โลที่40โอ้ยยังม่วงอยู่อีกอ่ะ โอ้โหตัวเดียวเองนะ เอาละครับ40 โลไปแล้วครับทุกคน โลที่50แล้วอุ้ยมันใกล้ soft pity rate แล้วนะ ต้องมาแล้วแหละ แสงสีทองมัน มาละเร็วๆนี้แหละเห็นละฮึบไป ลุย แสงสีทองมาหน่อย โอ้โห ม่วงอีกแล้ว50 โลลึกๆเริ่มลึกแล้วเริ่มลึกแล้วเริ่มลึกแล้วอุ๊ยโอ้โหการ์ด สวยครับซูชาง E1 เยี่ยม ดีครับ ทิ้งหยุนมาทิ้งหยุน ทิ้งหยุนหน่อย โอ้โห โอเคโอเค ซูชางก็โอเคนะ50 โลแล้วนะครับทุกคน จะเข้าโลที่60แล้ว เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ออกก่อน pity rate ก็ไม่ว่ากันนะครับท่าน Jing Yuan ครับนะมาหน่อยครับท่านอยากใช้ท่านแล้วครับผมฮึบไป ต้องมาแล้วแหละจุดนี้ ยังไง ยังไงสิ ยังไม่มาครับ ลุ้นเหลือเกินโอ้ย7 มีนา มาเป็นตัวก็ดีนะฮะ Jing Yuan อยู่ไหนเนี่ย ไม่ <laughs> เป็นไร Jing Yuan แล้ว E2 นะก็ได้อยู่ ท่าน Jing Yuan ครับท่านนายพลครับ มานะครับท่าน ฮึบไป โอ้โหยังไม่มาอีกอ่ะ60 โลแล้วอ่ะ โอ้โหนี่ ผมคงไม่น่าจะได้เปิด LC แล้วครับดูทรงแล้ว เพชรไม่พอ Jing Yuan มา Jing Yuan เอ้ยสูชางเหรอ โอ้ยตัวเดียวด้วย <laughs> โอ้ยเอาละครับเข้า soft pity นะ70แล้วนะ70แล้วนะ ทุกคนครับ ท่าน Jing Yuan ตรง rate นะครับ มาพร้อมกับสีทอง ท่านเวลด้วยก็ได้อะ <laughs> มา soft pity มาเลยไหม มาเลยไหม70 โล ยังไงสิ อุ๊ยมาแล้ว เอาแล้วทุกคน ท่าน Jing Yuan ท่าน Jing Yuan เฮ้ยหลุดเลทไอ้ อุ้ยตอนแรกผมเห็นผาดปัญญาผมนึกว่าใช่แล้วอะ โอ้ my god เฮ้ยตอนแรกเห็นผาดปัญญานึกว่ามาแล้วนะฮะ โอ้โห หลุดเลยเป็นฮิมิโกะทุกคน โอ้ยตอนแรกนึกแบบผาดปัญญานึกว่ามาแล้วนึกว่าได้แล้วนะเนี่ย โอ้ my god โอ้โหหักมุมอีกแล้วเหรอ โอ้โห my god โอ้โห my god ฮิเมโกะครับผม โอ้ยเครียดเลยเครียดเลยครับหลุดเลทครับผม โอ้โห มาลุยต่อฮะ10 โลนี้ท่าน Jing Yuan ต้องมาแล้วแหละนะ ผมเชื่อนะครับลุย ฮึบ โอ้โห อันนี้เริ่มใหม่แล้วนะ มาเร็วหน่อยเถอะโอ้ขอร้องขอทิ้งหยุ่นได้ไหม โอ้โหซูชางรัวมากน่าจะ E4 แล้วมั้งเนี่ย อ่ะต่อครับโลที่20นะครับอันนี้รอบใหม่แล้วไป ท่าน Jing Yuan มาหน่อยเร็ว หุยใช่ไหมเนี่ยหุยหุยหุยใช่ปะ เฮ้ย เฮ้ยเห็นตั๋วมันสีรุ้งๆเฮ้ยเฮ้ยมาเร็วว้าว มาเร็วเบิ้ลเบิ้ลได้ปะเบิ้ลได้ปะเบิ้ลเบิ้ลได้ไหมฮะเบิ้ลได้ไหมฮะ เบิ้ลได้ไหมฮะ นี่ไงไอ้ยา มาไว โอเค โอเคโอเค ได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยอย่างนี้โอเคอย่างนี้โอเคทุกคนได้อยู่ครับได้ครับอย่างนี้ได้ฮะ เฮ้ยได้ฮะ ได้ครับผมโอเคโอเคเลยอย่างนี้โอเค happy เลยดีครับโอเคเลย มีแถมหรือเปล่าไม่รู้ลุ้นอุ้ยอุ้ยทิงหยุนมา C E 3 E 3ทิงหยุนโอ้ยท่าน Jing Yuan ขอบคุณครับท่านขอบคุณครับผม ที่ปราณีกันโอ้ยทะลุมา20นิดเดียวนิดเดียวถือว่าโอเคเลยได้ฮิเมโกะมาใช้ด้วย โอ้เยี่ยมยอดครับสุดยอดครับสวยงามสวยงามมากๆสวยงามมากๆ โอเคทุกคนเรา light cone กันสักนิดแล้วกันนะครับไหนๆก็ได้5ดาวผ่านปัญญามา ถึง2ตัวละคร นะขอ fulfill เติมเต็มด้วย LC ผ่านปัญญาสักนิดนึงแล้วกันจุดนี้ เอาสัก20โลเนาะ นะครับท่าน Jing Yuan ครับขอร้องนะครับท่าน ผมอยากใช้ท่านยาวๆเลยนะฮะ light cone ของท่านมาด้วยนะครับผม ไปครับ ลุยครับ20โลพอ20โลพอ โอ้โหม่วงนะ เอาละครับทุกคน10โลสุดท้ายครับลุ้น light cone ของท่าน Jing Yuan สักนิดนึง ขอหน่อยนะครับท่านอยากได้ light cone ผ่านปัญญาครับท่าน นะ ท่าน Jing Yuan ครับ ขอร้องแล้วครับท่าน ฮึบ มา ไม่มา <laughs> โอเคไม่เป็นไร มันมีโอกาสได้4ดาวตัวละครไหมเนี่ย อุ้ยพูดปุ๊บ <laughs> ได้เลยอลัน ขอเป็นตัวอื่นไม่ใช่อลันได้ไหม สายฟ้าผมเล่น Jing Yuan ตัวเดียวแล้วครับอลันคงไม่ได้ใช้ โอเค ก็ เอาละประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวมันจะลึกเกินไปกว่านี้นะเดี๋ยวมันจะ ผมจะไม่มี เพชรเหลือไว้ตู้หน้านะครับ เอาละครับทุกคนก็สรุปนะครับกาชาตู้ของ Jing Yuan นะครับ ประมาณ100โลนะก็ได้ทั้ง2ตัวละครครับ Jing Yuan และฮิเมโกะมานะครับก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มอยู่นะก็ตก5ดาวตัวละ50โลครับค่อนข้างคุ้มอยู่ ส่วน light cone แหม่เสียดายเปิดไป20โลไม่ออกเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมเก็บเพชรไว้ ตู้หน้านะครับ Silver Wolf ครับเจอกันนะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับทางช่องด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย โอ้ยได้2สายปัญญามาเล่นเลยนะเนี่ยดีนะดีนะ สนุกเลย